พลายทองคำ กับท่าเดินที่น่าเกรงขาม และนี่คือบุคลิกของพลายทองคำครับ จะไม่ยอม หลบเข้าไปในป่านะครับ ก็จะเดินตรงๆเข้าไปแบบนี้ครับ นี่คือเหตุการณ์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ในช่วงเช้าพลายงางอนจูเนียร์ปรากฏตัวอยู่บริเวณ เขาเขียวนะครับ ระหว่างกลางของทางขึ้น จุดที่พลายงางอนปรากฏตัว คือบริเวณใกล้กับผาถล่มครับ งาหักไปหนึ่งข้างเหมือนกับพลาย ทองคำตอนนี้เลยนะครับ แอดมินก็สงสัยคู่กรณีของพลายงางอนจูเนียร์นะครับ พอลงมาจาก การถ่ายพลายงางอนจูเนียร์ก็ปรากฏพลายไทเกอร์ อยู่บริเวณด้านล่าง ทุ่งหญ้าของเขาเขียวครับ ไม่แน่ชัดว่าเป็นคู่กรณีของพลายงางอนจูเนียร์หรือไม่นะครับ พลายไทเกอร์เดินวนเวียนอยู่บริเวณทุ่งหญ้าเขาเขียวแล้วเดินมายังทุ่งกวางนะครับ แล้วก็เดินตัดไปยังโป่งชมรมเพื่อน ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาเย็นครับ แอดมินก็มาที่โป่งอาจารย์แมว ก็มาเจอกับพลายทองคำ พลายทองคำในปีนี้ มาอยู่ยาวเลยนะครับ นี่จะร่วมเดือนแล้วนะครับ นี่เป็นภาพสวยงาม ที่ พลายทองคำนั้นเดินมาจากบริเวณผาตะแบก มุ่งหน้ามาทางโป่งอาจารย์แมวครับ เดินกระพือหูไปมาแบบนี้ แสดงว่าช้างป่าอารมณ์ดีนะครับ นี่ครับ ถ้าหูตั้งก็ระวังเอานะครับ ถ้าเดินสะบัดหูแบบนี้ ยังอารมณ์ดีอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเข้าใกล้ได้ง่ายๆนะครับ เพราะต้องมีระยะห่างพอสมควรนี่หน้า ตรงแบบใกล้ๆนะครับ ไม่มีใครกล้าขับผ่านนะครับ เพราะว่า ตัวใหญ่นะครับสำหรับพลายทองคำ ใบหน้าก็ดูเอาจริงเอาจังด้วยนะครับ เดินแบบสบายๆครับ เป็นช่วงเวลาเย็นนะครับ รูปร่างก็ สูงใหญ่ งามสง่าอีกตัวหนึ่ง ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยนะครับ อาการปวดงาก็น่าจะหายไปแล้วนะครับ มาชมจังหวะนี้ครับ รถตู้จะกล้าขับผ่านหรือไม่นะครับ แล้วก็เดินประจันหน้าแบบนี้แหละครับสำหรับพลายทองคำครับ ไม่หลบเข้าป่านะครับ แล้วก็จะประจันหน้าเดินเข้าหาแบบนี้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ทำลายนะครับ นี่ครับ พอหลบไปก็ไม่แสดงอาการที่หงุดหงิดหรือหัวฟัดหัวเหวี่ยงนะครับ หลบก็หลบไปเลยนะครับ ก็เดินต่อไปแบบนี้ครับ นี่คือบุคลิกและเสน่ห์ของพลายทองคำนะครับ นี่ครับ รถผ่านไปก็ปล่อยให้ผ่านไป แม้แต่รถจักรยานยนต์เองนะครับ ก็ขับผ่านไปแล้วครับ เดินแบบตรงๆแบบสบายๆแบบนี้ครับสำหรับพลายทองคำครับ